Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้มิสเตอร์มอร์แกนมาสอนหุ้นอีกแล้วครับ ในช่วงของอาจารย์มอร์แกนสอนหุ้นก็จะมีเรื่องราวของหุ้นเทคนิคต่างๆ ในการเล่นหุ้นในการเทรดหุ้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แต่มา บอกเล่าถึงประสบการณ์และก็เทคนิคการเล่นนะครับ การเทรด โดยนำประสบการณ์ของผมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งก็ ทั้งมือเก่ามือใหม่ก็ดูกันได้นะฮะบางตอนก็มือใหม่ บางตอนก็อาจจะ advance ขึ้นไปหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ผมพยายามมุ่งเน้นไปที่ มือสมัครเล่นหรือมือใหม่นะครับ เพราะว่ามืออาชีพเนี่ยเขาคงไม่มาดูนะ เอาเวลาไปเทรดแล้วกันนะครับ แต่บางท่านที่ต้องการหาข้อมูลความรู้เนี่ยท่านก็มาดูวิดีโอนี้ไปแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับตัวท่านเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ การใช้กราฟนะครับ หรือว่าการมองรายละเอียดในการเล่นหุ้น จริงๆหุ้นเนี่ย มันก็วิ่งไปตามราคาของมัน ซึ่งเราไม่มีอะไรมาบอกนะครับ ตัวเลขเราต้องมานั่งจดเอาไว้ แต่ตอนหลังก็มีการสร้างโปรแกรมขึ้นมาให้เราเห็นเป็นกราฟที่ชัดเจนนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้กราฟของ โปรแกรม eFin นะครับ ง่ายๆครับโปรแกรมนี้เขา รู้สึกว่าใช้ได้กับหลายโบรกเกอร์ทีเดียว แล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย ทีนี้ประเด็นก็คือวันนี้จะแนะนำว่า มันจะดูอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องของผมจะพูดเป็นหลักเรื่องของ Time Frame นะครับ ก็คือเรื่องของช่วงเวลาที่เราจะเล่นนั่นเองนะครับ บางท่านเล่นระยะยาวๆ ก็ต้องมองกราฟในลักษณะที่ยาวขึ้นไป บางท่านเล่น เดย์เทรด นี่ก็ต้องมองที่มันสั้นๆนะครับอ้าวมาดู เปิดกราฟขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา จะกด F7 ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นหน้ากราฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือใดๆอยู่ในนี้นะครับ มีแต่แท่งเทียนสีเขียวสีแดงนี่เราเรียกว่าแท่งเทียนนะครับ เราสามารถย่อขยายกราฟนี้ด้วยการกดปุ่ม delete ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะ ย่อเข้ามานะครับ กดปุ่มลูกศรนะครับ ขึ้นลงมันก็จะเป็นการ ยืดเข้าย่อออกเนี่ยนะท่านลองไปเล่นกันดูนะครับ แต่ที่ผมจะให้ดูก็คือว่าวันนี้พูดถึงเรื่องของ Time Frame ก็คือช่วงเวลาที่เราจะเล่น บริเวณนี้ครับ period เนี่ยครับนำเมาส์ไปที่นาฬิกาเนี่ยนะครับ ไปคลิก เราจะเห็นรายละเอียดอยู่ตรงนี้ครับว่ามี intraday มี minutes นะครับ ก็คือ 1 นาที 3 นาที 5 นาที 10 นาที จนถึง 300 นาทีอะไรโน่นนะฮะ แล้วก็มี day มี week มี month มี year และมี quarter แล้วก็มี year ความหมายมันคืออะไรครับ intraday นี่ก็คือว่า real time วินาทีต่อวินาที ซึ่งเราจะ ต้องให้ตลาดหุ้นมันเปิดมาเราจะเห็นนะครับ ต่อมามาเป็นนาทีคือ minutes นะครับ มีกราฟ 1 นาที เป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะฮะ นี่กราฟ 1 นาที เป็นไงฮะ ดูแล้ว โอ้ถ้าเกิดว่าตลาดเปิดเนี่ย1นาทีมันจะเร็วมาก 3 นาทีก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือกราฟ 3 นาที ต่อมาเรามาดูกราฟ 5 นาทีนะครับ เปลี่ยนได้ครับ เป็น 10 นาทีนะ เปลี่ยนเป็น 15 นาทีก็ได้ เราจะเปลี่ยนชื่อหุ้นเป็นชื่อหุ้นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะมี time frame เนี่ยนะฮะ ให้ดูตรงนี้ครับก็จะเขียนว่า 15 นี่หมายความว่า time frame 15 นาที หมายความว่าอย่างไรก็ซูมเข้าไปใกล้ๆ 1 แท่ง 1 แท่งตรงนี้นะครับ หมายความว่า 1 แท่งนี้มีระยะเวลาอยู่ 15 นาทีนะครับ ถ้าท่านขยับไปอีก 1 แท่งก็เป็น 15 นาที แท่งละ 15 นาทีที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณนี้ครับ เนี่ย 15 นาที 15 นาที 15 นาที ทุกๆ 15 นาทีจะเกิดแท่งเทียน 1 แท่ง ถ้าท่านเปลี่ยน Time Frame เป็น Time Frame 30 นาที ในทุกๆ 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็จะเกิดแท่งเทียนอย่างนี้ สมมติว่าผมเปลี่ยนชื่อหุ้นนะครับ เป็นชื่อหุ้นอะไรก็ได้ ตรงนี้นะฮะ ผมเปลี่ยนชื่อหุ้นแล้ว มันก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อหุ้นตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีแท่งเทียนใน Time Frame 30 นี่คือ 30 นาที เราเปลี่ยนเป็น Time Frame 120 นาทีก็ได้นะครับ มันก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะ เป็น Time Frame Day ก็คือ 1 วันครับ 1 แท่งเท่ากับ 1 วัน หมายความว่าอย่างไร เราดูตรงนี้ได้ครับ วันที่ 20/03/15 ก็หมายความว่าแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยเป็นการซื้อขายกันใน 1 วัน ก็คือวันที่ 20 เดือน 3 ปี 15 นะครับ อยากรู้วันที่เท่าไหร่ก็นำเมาส์ไปคลิก มันจะขึ้นมาเลยว่านี่วันที่เท่าไหร่ ถ้าเราอยากจะดูยาวๆมากกว่านั้น ไป week ไหมฮะ ก็หมายความว่าใน 1 แท่งเท่ากับ 7 วันอ่ะ5 วันอ่ะ1 week อ่ะ นะครับ ใน1 week คือการซื้อขายใน 7 วันมันรวมมาให้เป็น 1 แท่งเทียนเนี่ยแหละนะครับ นี่คือ1 week 1 week 1 week ถ้าอยากจะดูให้ยาวกว่านั้นหน่อยไปเดือนเลย 1 แท่งเท่ากับ 1 เดือน นี่คือ 1 เดือน ราคาเปิดราคาปิดเฉลี่ยของ 1 เดือน และก็ราคาสูงสุดราคาต่ำสุดของเดือนนั้นๆเลยนะ เฉลี่ยออกมาแล้ว อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ไปยาวอีกไป quarter ครับ 3 เดือนไปเลย 1 แท่ง ไปอีกก็เป็นปีครับ 1 แท่งก็ 1 ปีไปเลยนะฮะ เราย่อกราฟมาแล้วเนี่ย เท่ากับว่าบริษัทนี้ แท่งแรกก็อยู่ที่ปี 12 นะฮะ 2012 13 14 15 เห็นไหมครับ เราก็ดูแนวโน้มของหุ้นเป็นรายปีได้เลย โอ้โห เป็นไง แต่ละปี เราดูหุ้นตัวอื่นๆบ้างนะครับ ย่อไป เห็นไหมฮะ นี่คือตั้งแต่ปี 94 จนถึงปี นี่ปัจจุบันนะครับ ปี 15 เนี่ย ลองดูไปกี่ปี นี่เราดูกราฟรายปีนะฮะ ฉะนั้นถ้าบางท่านบอกว่าจะเล่นกันนานๆ ก็ดูรายปีไปเลยนะฮะ ว่ามันกำลังขึ้นอยู่เนี่ยตอนเนี้ย งั้น ยาวไปไหมปีหนึ่ง ขอ quarter ได้ไหม แบบนี้ก็ได้ครับ ทุกๆ 3 เดือน 4 เดือนเนี่ยมันก็จะขึ้นมา มาถึงเป็นกราฟรายเดือนครับ เราก็ดูได้ครับ ว่าเดือนนี้เป็นอย่างนี้ ราคาเปิดราคาปิดเฉลี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เดือนนี้นี่ราคาลงมามากเลย นะครับ ดูเป็นรายวีคครับ ฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ย อยู่ที่เราจะเลือกเราเล่นสั้นเล่นยาวนะครับ ถ้าเรามองรายวีคเรามองว่าหุ้นตัวนี้กำลังขึ้นไป เป็นไงครับ นี่เป็นวีคนะฮะ คือสัปดาห์ เรามองว่าขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ช่วงนี้กำลังลงไปอย่างนี้ นะครับ ถ้าเรามองให้เป็น รายวัน มันก็จะเป็นละเอียดมากขึ้นนะครับ เห็นไหมแท่งเทียนก็จะมีปริมาณเยอะขึ้น นี่ฮะ เป็นไง นี่คือการ ใช้ Time Frame ของกราฟเนี่ยมาเป็นตัวเลือกเล่น ทีนี้ถามว่าคุณจะเล่น Time Frame ไหน ระยะเวลาอย่างไร จริงๆผมจะบอกว่าการเล่นหุ้นเนี่ยคุณเล่นแนวไหนอะไรยังไงก็ได้ไม่ผิดนะฮะ เพียงแต่ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร ถ้าบอกว่าผมอยากจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่เงินทุนคุณนิดเดียวเนี่ย ผมบอกว่าเอ้ยผมลงยาวไปเลยผมลง 20,000 อ่ะ ถือยาวเป็น10 ปีไปเลยเพื่อจะหวังให้ได้ กำไรเท่านี้ต่อปีก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ก็ไม่ได้แปลกเพียงแต่ว่ามันจะได้หรือไม่ต้องใช้เวลา แต่บางคนบอกว่าผมมีทุน 20,000 แต่ผมจะเล่นเร็วๆอ่ะผมจะเล่น5 นาที10 นาทีเก็งกำไรสั้นๆก็ แล้วแต่ เลือก Time Frame ที่เหมาะสมกับคุณนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเงินในมือของคุณจะเป็นตัวบอกครับว่าคุณจะเล่นแนวไหน สมมติวันนี้ผมมีเงิน100 ล้านผมจะมาเล่น เดย์เทรด โอ้โหซื้อขายกันภายใน5 นาทีผมว่าก็ลำบากเนาะ มันคงจะไม่เหมาะ มันก็ต้องเล่นยาวมากขึ้นมากออกไปนะครับเป็นรายเดือนรายปีหลายๆปีเพราะปริมาณเงินที่มากๆเนี่ยการซื้อขายเพียงชั่วครู่เนี่ยมันก็คงไม่เหมาะ จำนวนเงินจะเป็นตัวบอกว่าคุณจะเล่นแนวไหนครับไปลองศึกษาดูถ้าคุณนำเงิน10 ล้านมาเล่น เดย์เทรด ผมว่าเขาสะเทือนเหมือนกันนะหุ้นบางตัว ถ้านำเงิน10 ล้านไปถือยาวๆก็ไม่แปลกอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับฉะนั้น ตัวเงินของเราจะบอกว่าเราควรจะเล่นแนวไหน แต่ที่สำคัญคือถ้าคุณหวังมากไป บอกว่าลงทุน 20,000 จะให้ได้กำไร 20-30% ภายในวันเดียวเนี่ย บางทีถ้าตลาดไม่อำนวยหรือฝีไม้ลายมือไม่เก่งก็ลำบากเหมือนกันนะ หรือจะบอกว่าลงทุน 20,000 จะให้มีเงิน10 ล้านภายในกี่ปีโอ้โห บางทีมันก็เป็นไปยากนะเป็นไปได้ยากก็ ให้มันพอสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะให้เป็นไปได้นิดนึง <laughs> วางแผนแล้วก็ถ้ามันเกินไปบางทีก็ศึกษาข้อมูลบ้างนิดนึงก็ยังดีเนาะ ก็ผมพยายามที่จะให้เราเลือก Time Frame ที่เหมาะกับตัวคุณบางท่านเล่น Time Frame 3 นาที 5 นาทีโอ้โหอาจารย์มันบีบหัวใจเหลือเกินมันเร็วมากเลยผมตั้งตัวไม่ทันก็เปลี่ยน เล่นให้ยาวขึ้นครับ เล่นเป็นวัน วันหนึ่งดูหุ้นครั้งหนึ่งซื้อขายแล้วก็จบ ซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็ไปขายวันอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า3 นาทีทุกแท่งเทียน1แท่งเทียนที่เกิดขึ้นนี่คุณต้องมีผลกับคุณหมดเลยนะ แต่ถ้าคุณเล่น Time Frame Day 1 วันเนี่ยมันก็ต้องรอจนสิ้นวันอ่ะ หรือ Time Frame Week ก็ต้องรอไป 5-6 วัน ถึงจะจบสัปดาห์หนึ่งหรือเดือนก็ต้องแล้วแต่ ฉะนั้นเลือก Time Frame ให้เหมาะสมกับท่านด้วยนะครับถึงจะเป็นนักลงทุนที่ เขาเรียกว่าจะอยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วมิสเตอร์มอร์แกนต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับอาจารย์มอร์แกนสอนหุ้น อย่าลืมนะครับลงทุนในหุ้นให้มีความสุขแล้วกำไรจะได้อย่างแน่นอน กำไรชีวิตนะฮะ